นี่คือเวอร์ชั่นภาษาไทยที่ลื่นไหลพรีเมียม และรักษาโทนแบบต้นฉบับครบถ้วน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรานี่คือช่วงเวลาที่ความหรูหราได้ก้าวกระโดดเข้าสู่อนาคตจริง ๆ หรือไม่ เพราะว่า Mercedes-Benz S-Class ปี 2026 ไม่ได้เป็นแค่การอัปเกรด แต่คือการเขียนนิยามใหม่ทั้งหมดของรถซีดานระดับเรือธงตั้งแต่แรกเห็นมันดึงคุณเข้าสู่โลกที่ความสง่างามความฉลาดล้ำ และพลังอันลุ่มลึกผสานกันอย่างสมบูรณ์แบบจนไม่มีรถคันไหนบนถนนให้ความรู้สึกเหมือนมันอีกแล้วเส้นสายภายนอกที่โค้งมนและประณีตขึ้นทำให้มันดูทั้งทรงพลังและสง่างามขณะที่ทรงรถที่กว้างขึ้น และกระจังหน้าเอกลักษณ์ พร้อมเทคโนโลยีแผงควบคุมอากาศแบบ Active ทำให้ S-Class ดูเหมือนถูกสร้างมาเพื่อครอบครองทุกเส้นทางไฟหน้า Digital Light นำความแม่นยำไปอีกระดับปรับตัวทันทีตามสภาพอากาศการจราจร และเส้นทางข้างหน้าสร้างเอกลักษณ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ภายใต้ดีไซน์ที่หรูหรานั้นคือสมรรถนะที่ทั้งนุ่มลื่น และทรงพลัง Mercedes มาพร้อมตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์ 6 สูบเรียงที่ปรับแต่งใหม่ และ V8 Twin Turbo ที่จับคู่กับระบบ Mild Hybrid ช่วยเพิ่มแรงดึงทันใจการเร่งที่ไร้รอยต่อและการขับที่นิ่งเงียบจนแทบไม่น่าเชื่อ ซึ่งทั้งหมดนี้คือความโดดเด่น ที่ทำให้ S-Class เป็นตำนานมา โดยตลอดทุกการเคลื่อนไหวรู้สึกเรียบเนียนเงียบ และควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับหรือเอนนั่งสบายๆอยู่ด้านหลัง เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะรู้สึกราวกับกำลังก้าวเข้าสู่เลาชั้นหนึ่งบนเครื่องบิน ส่วนตัวหน้าจอ OLED ขนาดใหญ่เชื่อมต่อเข้ากับระบบ MBUX รุ่นใหม่ มอบการควบคุมทุกฟีเจอร์ ด้วยความคมชัดเหนือระดับอินเทอร์เฟซที่ขับเคลื่อนด้วย AI จะเรียนรู้พฤติกรรมของคุณตั้งแต่ระดับอุณหภูมิที่ชอบจนถึงตำแหน่งเบาะที่คุณต้องการและคาดเดาความต้องการของคุณก่อนที่คุณ จะกดปุ่มใดๆแสงไฟ Ambient Light ผ่านห้องโดยสารเหมือนงานศิลปะมีชีวิต พร้อมเฉดสีกว่าล้านรูปแบบเพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะที่สุดสำหรับการทำงานการพักผ่อนหรือการผ่อนคลายขั้นสุด เบาะนั่งเองคือผลงานชิ้นเอกมาพร้อมระบบทำความร้อนระบายความร้อนนวด และปรับท่านั่ง เพื่อช่วยเรื่องสรีระขณะที่เบาะผู้บริหารด้านหลังเอนตัวได้มากขึ้น พร้อมที่พักขา และหน้าจอส่วนตัวสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการสัมผัสความหรูหราอย่างแท้จริงระบบเก็บเสียง ได้รับการพัฒนาใหม่ทำให้ภายในกลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่เงียบสงบที่สุด เท่าที่เคยมีในรถซีดานระดับลักชัวรี ด้านความปลอดภัยก็ถูกยกระดับด้วยเช่นกันด้วยเซ็นเซอร์ที่แม่นยำคลื่นเรดาร์รุ่นใหม่ และระบบเรดาร์ที่พัฒนาไปอีกขั้นทำให้ S-Class ปี 2026 รองรับการขับขี่กึ่งอัตโนมัติได้มากยิ่งขึ้น พร้อมตรวจจับสภาพแวดล้อมรอบตัวแบบเรียลไทม์อย่างแม่นยำ Mercedes-Benz S-Class 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถหรูคันหนึ่ง แต่มันคือสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีเทคโนโลยี และงานสร้างสรรค์ระดับสูงสุดรถคันนี้ถูกสร้างขึ้น เพื่อคนที่ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น